สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบลค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Channel V Thailand Asian Hero นะคะ รายการอันดับหนึ่งสำหรับคนรักเพลง Asian ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราขอยกทั้งหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยค่ะ ให้กับชาว primadonna นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน
FTISLAND Day
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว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 
อ๋อฝั่งนี้
หมุนหมุนหมุนก่อน เอาใหม่หนึ่งสองสาม FTISLAND Day นี่เองนะ
เย้ โอเค
นี่เป็นเหตุผลที่ไม่ยอมเอามือออกมาใช่ไหม
เมื่อกี้ตบมือไม่ได้เลยเห็นปะ
ตาย ต้องตีต้องตีขาตัวเอง
ตีอย่างเงี้ย
โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นวัน FTISLAND Day นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรอยากจะบอกเราเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
เอฟ ที Island นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความประทับใจสมาชิกที่ชอบที่สุด เพลงที่ชอบที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าข่าวอัปเดตด้วย หรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตแบบว่าครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาเพิ่งมาจัดไปที่บ้านเรานั่นเองนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่
ค่ะ
เก้า มิถุนายนที่
อืม
ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะ ก็สามารถโทรมาบอกเล่าความประทับใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถบอกได้ทุกช่องทางเลย
ค่ะมาแชร์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ช่องทางแรกเลยดีกว่านะคะ กับ Facebook ของเรานั่นเองค่ะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอเชียนฮีโร่ วี ค่ะ
ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เอเชียนฮีโร่ วี ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะ ศูนย์สอง
อืม
สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ารับชมรายการของเราออนไลน์ได้แล้วนะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท channelvthailand ดอท คอม หรือว่าใครนะคะที่มี iPhone iPad นะคะ ก็ไปโหลดกันมาเลยนะคะ
ค่ะ
กับแอปพลิเคชันของเรานั่นเองจาก App Store ค่ะ
ได้เลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวมาพูดถึงวงร็อก FTISLAND ของเรากันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงสมาชิกกันก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะ
อืม
ซึ่งสมาชิกเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้า คนค่ะสำหรับคนแรกเลยนะคะ
ค่ะ
เป็น leader ค่ะ ชื่อว่าชเวจงฮุนนั่นเองนะคะ
อืม
รับหน้าที่ทั้งเล่นกีตาร์ค่ะคีย์บอร์ด
ค่ะ
แล้วก็ร้องนำด้วย
ค่ะ คนที่สองนะคะ นั่นคืออีจาจินนั่นเองนะคะ เป็นมือเบสค่ะ
ค่ะ คนที่สามนะคะ ซงซึงฮยอนค่ะ เป็นมือกีตาร์ค่ะ
ค่ะ และคนที่สี่นะคะ ชเวมินฮวานค่ะ เป็นมือกลองค่ะ
ค่ะ แล้วก็คนที่ห้านะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะสำหรับนักร้องนำของเรานะอี
อืม
hongki นั่นเองค่ะ
ค่ะ พวกเขานะคะ เปิดตัวค่ะ ด้วยชื่อวงเท่ๆนะคะ อย่าง FTISLAND ค่ะ ซึ่งเป็นคำย่อนะคะ มาจากคำว่า Five Treasure Island นั่นเองค่ะ พร้อมกับเดบิวต์อัลบั้มนะคะ
ค่ะ
นั่นคือ
อืม
Cheerful Sensibility ค่ะ
ค่ะ แล้วพวกเขาเนี่ยก็มีเพลงเปิดตัวนะคะ ในปีสองพันเจ็ด
อืม
นั่นเองกับเพลง
ค่ะ
Love Sick เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะด้วยหน้าตาที่น่ารักสดใสนะ แล้วก็ความมีเอกลักษณ์ของวงพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็ความสามารถในการแต่งเพลงการร้องเพลง
ค่ะ
ก็เลยครองใจสาวๆได้หลายๆคนเลย แบบว่าใจละลายกันไปเลยทีเดียวเวลาที่เขาขึ้นร้องเพลงนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเขาค่ะยังมีเพลงติดชาร์ตมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลี
อืม
ญี่ปุ่น หรือว่าไต้หวันนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เคย บินไปไกลนะเพื่อไปแสดงคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เรียกได้ว่าข้ามฝั่งเลยไปถึงฝั่งยุโรปเลยนะคะ กับวง
อืม
ซี เอ็น Blue นั่นเองค่ะ ซึ่งแฟนๆนะคะก็ให้การตอบรับอย่างดีมากๆเลยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในการทัวร์นะคะ คอนเสิร์ตทั่วเอเชียในครั้งนี้นะห้าหนุ่ม FTISLAND เนี่ยก็ไม่พลาดเลยที่จะเลือกประเทศไทยเป็น choice ของพวกเขานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มาเปิดแบบว่าเปิดคอนเสิร์ตไปแล้วสุดมันให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันไป
ค่ะ
แล้วก็รายการของเราค่ะ Asian Hero เนี่ยก็ยังไปสัมภาษณ์เขาด้วยนะ เขาบอกว่ามีความเป็นกันเองแล้วก็น่ารักมากๆเลยกับวง
ค่ะ อ
เอฟ ที Island นี้นะคะ
ื มค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากรู้ว่าจะน่ารักแล้วก็เป็นกันเองขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็มีภาพนะคะ เทปการสัมภาษณ์มาให้ชมกันด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เพลงที่เดบิวต์ของพวกเขาเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือเพลง
ค่ะ
Love Sick ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มาพบความพิเศษอีกค่ะ ในวันนี้เลย เอ ฟ ที Island Day
ไปชมเลยค่ะ
하지 말란 말이야. 아니야, 이별이란 말은 아니.
สวัสดีครับ we are FTISLAND
สวัสดีครับ we are เอฟ ที Island and you're watching Asian Hero.
Yeah.
지독하게 너무 지독하게 너만 사랑했나봐. 널 보내기가 내게
สวัสดีครับ 정훈 ครับ
สวัสดีครับ 이 hongki ครับ
สวัสดีครับ 최민환 ครับ
สวัสดีครับ 이재진 ครับ
승현 ครับ
이게 나라마다 돌아다니면서 아시아 투어잖아요.
네. 그렇죠.
그래서 방콕만을 위해서
네.
저희가 약간 세트 리스트를 좀 몇 군데를 바꿨습니다.
네. 그쵸. 조금씩 조금씩.
그렇죠.
네, 그렇기 때문에 어, 한 번도 하지 않은 세트 리스트 순서일 수도 있을 것 같고요.
네. 네.
오프닝이 틀려요.
날아가는 새들 바라보며
전 바래요. 오렌지 머리.
너에게 연락은 오지를 않았어. 눈물이 흘러 가슴이 아파.
보컬이요.
저 베이스 치면서 한번 노래 해보고 싶어요.
저는 드럼 치고 싶어요. 뒤에서 가만히 앉아 있.
저 기타 치고 싶어요. 그냥 손만 띵까띵까 하면 되잖아요.
어, 저도 보컬 싶어요.
승현이? 저런 거짓말 그렇게 보컬하고 싶지?
잘하더라고요. 네, 공항 같은 거 갈 때 기타 안 들고 그냥 몸만 가면 돼요.
날아가는 새들 바라보며
아, 별로 하고 싶지 않습니다.
네, 안 할래요.
저는 바이올린이요.
색소폰.
전 첼로예요.
저는 하프요.
손가락 짧아서 안 돼.
아이, 저 지휘자 작은 거 있어.
재진군이 지휘자라면 저는 하지 않겠습니다.
말 안 듣는 단어는 필요 없다고 얘기해 주세요.
날아가는 새들 바라보며
어, 최근에 저희가 이제 어, 대만 그리고 일본에서 또 트웬티라는 앨범을 발매하고 얼마 전에는 또 지독하게 예, 활동이 끝나면서 이제 아시아 투어를 진행 중이고요. 예, 그냥 요즘에는 여러 가지 연습을 좀 하면서 승현군 같은 경우에는 뮤지컬을 준비를 하고 있습니다.
네, 그렇습니다.
잭 더 리퍼인가요?
네, 잭 더 리퍼라는.
네, 잭 더 리퍼라는 뮤지컬에 또 이제 의사 역할을 맡으면서
네.
화려한 변신 준비죠.
아, 그렇습니다. 열심히 연습 중이니까요.
다니엘, 그런 의미로 여기서 좀 보여주실 수
아,
아, 안 돼요, 안 돼요.
있을까요?
꼬민 네, 조금이라도 비밀이기 때 문 에
열심히 준비하고 있 는 거 맞 죠?
아, 그렇군요.
네, 그렇습니다.
근데 비행기 안에 대본을 놔두고 왔다는 소문이 있어요.
아, 그거는 소문이라는 사실이 또 있
예.
아, 소문이에요?
어요. 네, 소문이에요.
아, 알겠어요.
누가 좋아졌다던데?
네.
아, 그 껍데기.
아,
아, 껍데기.
네, 껍데기.
껍데기. 아.
아무튼 열심히 준비하시고 어, 내일 있을 또 저희는 또 태국 아, 뱅콕의 콘서트에 열중하도록 하겠습니다.
내용물은 제가 아, 네. 네. 네.
날아가는 새들 바라보며
이용기요. 장난이고요. 멤버십이죠. 그래서 저희 다 멤버십 카드 있거든요.
백칠십.
왜 다 빵 터졌어 지금 한국 사람들.
날아가는 새들 바라보며
종훈이 two for one. <laughs> 종훈이가 항상 어, 요 멤버들 동생들에게 혼낼 때도 항상 기를 모으면서 혼내거든요.
맞아요.
그렇기 때문에 이 two for one도 이렇게 돌리다가 한 번에 기를 모아서 이렇게 팍 던져야 돼요. 네, 그렇게 그리고 종훈 군이 높이 뛰기 되게 잘할 것 같아요. 점프력이 좋아요.
난 멀리 뛰기, 멀리 뛰기 잘할 것 같아.
아니, 높이 뛰기 잘할 것 같아요.
날아가는 새들 바라보며
아, 내일 있을 콘서트 또 많이 기대해 주셨으면 좋겠고,
네. 네.
아, 또 많은 분이 오신다는 얘기를 들었습니다.
그렇습니다.
네, 아, 그렇기 때문에 많이 기대를 하고 있고, 뭐 태국이야, 태국, 태국 팬분들이야 워낙 열광적인 건 누구나 다 아는 사실이기
네. 아,
그렇죠.
때문에
뜨겁죠?
특히 primadonna라면 더 열광적일 거라고 저희는 믿고 있습니다. 그래서 내일 콘서트 아, 열심히 마무리 잘 될 수 있게 어, 최선을 다하고 또 좋은 기억에 남을 수 있게 또 최선을 다하도록 하겠습니다. 내일 재밌게 놀아요. 감사합니다.
กลับมาอยู่ในช่วงที่ สอง แล้วนะคะ กับน้องปุ่นแล้วก็เบลนะคะ ในรายการ Channel V Thailand Asian Hero ค่ะ
ค่ะ
กับช่วงนี้เลย Asian Update นั่นเอง
ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าช่วง
ค่ะ
Fan Report ใน FTISLAND Day ของเราวันนี้นะคะ ก็มีหนึ่งสายค่ะ ที่เขาได้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ที่เพิ่งผ่านไปด้วยนะคะ เขาจะมาพูดถึงความประทับใจกับเราในวันนี้นั่นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับสายเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ชื่ออะไรคะ
โมบาย primadonna ไทยแลนด์ค่ะ
นี
อ่าน้องโมบายนะคะ
่
เป็นแฟนคลับ
ค่ะ
primadonna นั่นเองนะ เป็นแฟนคลับ FTISLAND ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างได้ไปคอนเสิร์ตมาสนุกไหมคะน้องโมบาย
สนุกมาก ๆ ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตที่อยากบอกว่าพลาดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
อ
อ่าแล้วแบบว่าประทับใจอะไรในคอนเสิร์ตมากที่สุดคะ
ื มค่ะ
ถ้าจะบอกให้ประทับใจคือประทับใจหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเองที่ชื่อที่ชื่อว่า FTISLAND เนี่ย แสดงได้ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ
แต่ถ้าขาดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเป็น primadonna เนี่ยแหละค่ะ เพราะคราวเนี้ย
อืม ค่ะ
primadonna ทุกคนอะร่วมมือร่วมใจกันทำโปรเจกต์ให้ FTISLAND แบบสุดๆเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ พูดถึงโปรเจกต์ด้วยแบบนี้เนี่ย ตอนทำโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์อะไรคะ
อยากจะบอกว่าโปรเจกต์เราก็มีอยู่สามเรื่องใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือโปรเจกต์แรกก็คือทะเลสีเหลือง ที่ชื่อว่าทะเลสีเหลืองเนี่ยก็เพราะว่าเราชาวแฟนคลับเนี่ยพอเห็นว่าเฮ้ยเราเรามีโปรเจกต์ที่ใส่หูในคอนเสิร์ตอะค่ะ เป็นหูไฟกระพริบสีเหลือง
ค่ะ
พอเห็นแล้วแบบสวยงามมาก
อืมค่ะ
ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยเราใส่กันตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตยันท้ายคอนเสิร์ตเลยนะคะ
อ๋อ ค
ค่ะ
โอ้
อ๋อ
นี่
และอีกโปรเจกต์
น่ารักจัง
ใช่ค่ะ และมีอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือ ชื่อว่าโปรเจกต์ส่งความรักให้ เอฟ ที ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใน
ค่ะ
เป็นยังเป็นยังคะ
ค่ะในเพลงนี้เราจะส่งกันในเพลง Be My Girl ค่ะ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่จงฮุน leader ของ เอฟ ที Island เนี่ยได้แต่งเพลงนี้ไว้แล้วก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีมาก
ค่ะ
อ่า
เรา
อืม
ค่ะ
ก็จะชูป้ายรูปหัวใจเนี่ยให้กับ
ค่ะ
เอฟ ที Island ในเพลงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่เลยตอนนี้ที่บอกว่าน้องโมบายพูดอยู่นะคะทั้งสองโปรเจกต์ที่เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงมาเนี่ยเรามีภาพประกอบให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ
นี่เลย
อืม
น่ารักมาก
ต้องประทับใจกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่ง
แต่ว่าที่ที่สุดท้ายค่ะโปรเจ
ค่ะ
ค่ะ
กต์สุดท้ายก็คือโปรเจกต์แพรปักค่ะ ก็คือโปรเจกต์เยินยอให้ เอฟ ที Island แต่ว่าไม่อยากเรียกว่าเยินยอ เพราะว่าที่จริงมันคือความจริงอะค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาเยี่ยมที่สุด
อ๋อค่ะ
อันเนี้ย อันนี้เราจะชูกันในเพลงสุดท้ายค่ะ ในช่วงเพลง
ค่ะ
ค่ะ
อังกอร์เราอยากจะบอก
ค่ะ
อืมค่ะ
เขาว่าเขาอะแสดงได้เยี่ยมมาก
อ
ก็เลืยชูป้ายให้เขาค่ะ
ม
อืมน่ารักมากๆเลยนี่เราจะเห็นได้ว่าแบบทุกคนแบบว่าใส่หูสีเหลืองนะคะแล้วก็ถือป้าย
อ๋อ ค่ะ
FTISLAND กันทุกคนเลยด้วยนะภายในคอนเสิร์ต
อืม น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะแล้วแบบอย่างนี้นี่คือน้องโมบายไปดูมาแล้วชอบโชว์ไหนเป็นพิเศษคะของ FTISLAND ในครั้งนั้น
จำกัดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโชว์มันดีทุกอันจริงๆอยากจะบอก
อืมค่ะ
อืม
เริ่มต้นมาก็มัน กลางช่วงคอนเสิร์ตก็มีทั้งซึ้ง
ค่ะ
พอยิ่งตอนปลายคอนเสิร์ตนี่แบบยิ่งซึ้ง
นี่
ยิ่งซึ้งมาก แล้วก็ประทับใจครั้งนี้ที่สุดก็คือ เอฟ ที Island เล่นสงกรานต์กับ primadonna ด้วยค่ะ
อ๋
โอ้ใน
จะมี
อ
คอนเสิร์ตเลยเหรอะคะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วแบบนี้เราจะสู้กับเขายังไงอ่ะ
เราไม่มีปืนเลย
เออ ยืนให้ยิงเลย
ไม่เป็นไรชาว primadonna ทุกคนยอมเปียกไงคือแบบว่าที่แบบว่า
นี่
ยอม
หนุ่มๆฉีดน้ำมาน้องโมบายเปียกหรือเปล่าคะ
ยอมค่ะ เปียกค่ะ แต่ว่าเปียกที่ใจอะค่ะ
เปียกเหมือนกันนะ อ๋อ
โอ้โหคือใจละลายไงเราเปียกไปเรียบร้อยแล้ว
ใจละลายแล้ว สุดยอดสุดยอดเลยอาล่ะเห็นแบบว่าชาว
ค่ะ
primadonna เนี่ยรักกันขนาดนี้นะแบบหลายๆคนอาจจะอยากเป็นแฟนคลับบ้างนะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวให้น้องโมบายนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ถึงเว็บไซต์หน่อยดีกว่านะที่น้องโมบายเป็นแอดมินด้วยค่ะ
แอดมินด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวน primadonna ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อเราได้สองช่องทางใหญ่ๆ ก็คือ Facebook ค่ะ ก็คือ primadonna ขีดไทยแลนด์
ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ Twitter ค่ะ ก็จะเป็น
ค่ะ
T T ตัวใหญ่ H ตัวใหญ่ แล้วก็ underscore primadonna ค่ะ
อื
อืมอืม
มอ่ะแบบนี้ค่ะ ให้น้องโมบายนะ ถ้าเกิดว่าพูดกับพวกเขาได้หนึ่งคำเนี่ย อยากพูดคำว่าอะไรดีคะ
เอาหนึ่งคำมันจะพอเหรอคะ
เอาเยอะๆก็ได้พี่ให้เป็นประโยคเลย
อ่าเยอะๆเลยเยอะๆเลย อ่ะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่า เอฟ ที เอ็น 영원히 사랑해요. 해 줄게 또 오십시오.
อืม
ค่ะ
แปลว่าแปลว่าอะไรคะ
ก็ แปลว่า เอฟ ที Island ฉันจะรักเธอตลอดไปนะ แล้วก็กลับมาเที่ยวที่เมืองไทยอีกนะคะ
นี
นี่น่ารัก่มากๆเลยนะเชื่อว่าถ้าเกิดหนุ่มๆ
เก่งมากๆเลยค่ะ
FTISLAND ได้ยินนี่บินกลับมาเลยนะตอนนี้ใช่ไหม
ได้เลยน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแบบนี้เนื่องในโอกาส
ค่ะ
FTISLAND Day นะคะ วันนี้ค่ะอยากให้น้องโมบายนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดนึกถึง FTISLAND เนี่ย จะนึกถึงคำว่าอะไร นึกถึงอะไรดีกว่า นึกถึงสิ่งของอะไรอะไรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
อยากจะบอกว่าถ้านึกถึง
ค่ะ
FTISLAND ก็คือนึกถึงอย่างแรกก็คือนึกถึงหน้าตาที่หล่อเหลา เสียงดนตรีที่ไพเราะ
ค่ะ
ค่ะ
การเล่นสดที่ยอดเยี่ยม
อืม
ไม่มีใครเหมือนอีกแล้วค่ะ นี่คือ FTISLAND ค่ะ
โอ้โห
นี
สุดยอด่เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องวันนี้ขอขอบคุณน้องโมบายมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกับเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ได้ไปเต็มอิ่มกับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของกับน้องโมบายเนี่ยคงจะรู้สึกสนุกมากๆเลยด้วยนะคะกับคอนเสิร์ตในครั้งนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องโมบายมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายโอ้โห
บ๊ายบาย
บายค่ะ
ฟังน้องโมบายพูดไปแล้วนะคะหลายๆคน
อยากไปเลย
หลายๆคนอาจจะรักหนุ่มคนนี้ขึ้นมาเลยนะทั้ง
ค่ะ
ห้า คนเลยนะคะ ก็มีใครอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับ ห้า คนนี้นะคะ ส่งมาบอกเราได้เลยนะ ทุกช่องทางเลยนะคะเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ ทาง Twitter Facebook หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ศูนย์สอง สองศูนย์เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะ F FT Island Day พิเศษมาก ๆ เลย แต่ว่าความพิเศษยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็มีโปสเตอร์ของคอนเสิร์ต ที่เมื่อกี้น้องโมบายเพิ่งพูดถึงมาแจกด้วยนะ
นี่เลย
กับ สองพันสิบสอง FTISLAND Concert Play FTISLAND in Bangkok มาแจกกันถึง
ค่ะ
ยี่สิบ ใบนะคะถ้าเกิดใครอยากได้เรามี
อืม ค่ะ
สอง ช่องทางให้ร่วมสนุกกันนะคะ
ค่ะ
ทางเอส
ช่องทางแรกเลยค่ะ
เอ็ม เอสก่อนเลยอ่ะ
เอส เอ็ม เอส นะคะ ก็คือให้พูดถึง FTISLAND นะ อย่างที่น้องปุ่นพูดไปนะคะ ว่าจะพูดถึงความประทับใจก็ได้ เพลงที่ชอบ ชอบสมาชิกคนไหนชอบอะไรก็ได้นะ
อืม ค่ะ
พูดเกี่ยวกับ FTISLAND อะไรก็ได้เลยนะคะ ส่งมาบอกเรา
ค่ะ
แต่ว่าขอให้วงเล็บนิดนึงว่าอยากจะได้โปสเตอร์ด้วยนะคะ ก็คือระบุมาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดให้เลยสิบห้าใบเลย
ได้เลยค่ะเราจะให้เวลาถึงแค่ท้ายช่วงหน้าเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกทาง
ค่ะอีกหนึ่งช่องทาง
ค่ะ ก็เป็นสำหรับทางโทรศัพท์นะคะ โทรมาเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะคะสำหรับห้า
ค่ะ
สายแรกเท่านั้นนะที่เราจะแจกกันไปเลยค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้ก่อนนะคะ
อืม
ว่าสำหรับ สอง ช่องทางทั้งทางโทรศัพท์แล้วก็ทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เนี่ย
ขอให้เดินมารับ
จะต้อง ขอให้เดินมารับเท่านั้นนะคะไม่มีบริการส่ง
เออ
เพราะฉะนั้น
อย่าให้รู้ว่านั่งรถมา
ถ้านั่งรถมาปุ๊บไม่ให้เลย ไม่ใช่นะ เดี๋ยวน้องเดินมาจริงนะคราวนี้
ไม่ใช่ เดี๋ยวทำจริงตั้งแต่จากบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะก็คือเราจะไม่จัดส่งนะ คือให้เดินทางมารับด้วยตัวเองเลยเพราะว่าแบบว่าเราอยากเห็นหน้าชาว
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
primadonna อย่างนี้ไง
นี่ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ไปชมภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวนะคะ แล้วก็ภาพบรรยากาศงานคอนเสิร์ตค่ะ สองพันสิบสอง FTISLAND Concert Play FTISLAND in Bangkok ของทั้งห้าหนุ่มกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ไปชมเลยค่ะ